จะมาอธิบายเรื่องการติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติการบนอุปกรณ์พกพาและการตั้งค่าบนโทรศัพท์มือถือ Android และ IOS นะคะ ประวัติความเป็นมานะคะ ของระบบ Android ระบบปฏิบัติการ Android เป็นระบบปฏิบัติการที่พัฒนามาจากการนำเอาแกนกลางของระบบปฏิบัติการ Linux ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่ออกแบบมาเพื่อทำงานเป็นเครื่องให้บริการมาพัฒนาต่อเพื่อให้กลายเป็นระบบปฏิบัติการบนอุปกรณ์พกพา ต่อมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี พ.ศ. 2550 นะคะ บริษัท Google ได้ทำการก่อตั้งสมาคม OHA เพื่อเป็นหน่วยงานกลางในการกำหนดมาตรฐานกลางของอุปกรณ์พกพาและระบบปฏิบัติการ Android โดยมีสมาชิกในช่วงก่อตั้งจำนวน 34 ราย ซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทชั้นนำที่ดำเนินธุรกิจด้านการสื่อสาร เช่น โรงงานผลิตอุปกรณ์พกพา บริษัทพัฒนาโปรแกรม ผู้ให้บริการสื่อสาร และผู้ผลิตอะไหล่อุปกรณ์ด้านการสื่อสารนะคะ ประวัติความเป็นมาของ iOS นะคะ iOS หรือเดิมชื่อ iPhone OS เป็นระบบปฏิบัติการบนอุปกรณ์พกพาที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยบริษัท Apple Inc. โดยมีพื้นฐานในการพัฒนาจาก Mac OS X และ Darwin OS แบบเปิดพัฒนาโดย Apple Inc. ภายใต้แนวคิดของ Direct Manipulation ด้วยการใช้ Multi-Touch องค์ประกอบของการควบคุมก็คือการใช้นิ้วเลื่อน สวิตช์ และปุ่ม เพื่อเป็นการควบคุมอุปกรณ์รวมถึงทำท่าทางอย่างอื่น เช่น การนำนิ้วมือบีบเข้าหาศูนย์กลาง แตะเบาๆ การนำนิ้วสองนิ้วบีบเข้าหาศูนย์กลาง การนำนิ้วสองนิ้วกางออกจากศูนย์กลาง
พูดให้มันแบบว่า
เฮ็ดดี
อ้าวนึกว่าพูดเสร็จแล้ว
มันเยอะ
อ๋อนึกว่าพูดเสร็จแล้วอะ
โห เราต้องทำใหม่เลย
ไม่ไม่อย่างนี้แหละทำไมถึงไม่พูดให้มันแบบว่าตื่นเต้นหน่อยอะพูดแบบว่าก็
ไม่ตื่นเต้นเราพูดไม่เป็น
น้ำเสียงขึ้นลง
เรามาพูดให้เราดิ
ทำไมทำแบบนี้เลย
พูดให้เราดิ
ไม่มองกันเลย ง่วงนอน
งั้นต้องให้เขากอดด้วยเหรอ
อืม
นอนไม่หลับไงถ้าเขาไม่กอดอ่ะ อย่ามาอื้ออาอื้ออาอะไรในนี้นะเว้ย
อืม อืม
พอแล้วเราจะพูดละ หมิ่นเหงื่อออก ไม่กลัวใครไลน์มาเหรอ
ก็ไม่มาเห็นอ่ะ
ฮะ
ไม่มาเห็นอ่ะ
ก็เห็นก็เห็น
อะไรไหม